เพื่อนๆดูคือ ความที่มันดกมากๆเลยนะคะเพื่อนๆดู
ในป่า
เพื่อนๆดู
ป้าดู
เดี๋ยววันนี้จะพาน้องนิวกับน้องหอมมากินแต่ไม่รู้ว่าน้องหอมจะอยู่บ้านไหมนะคะแต่จะไปชวนน้องหอมมากิน
ตรงนั้น
ด้วยกันคือกินมะยมด้วยกัน ดูเพื่อนๆดูโอ้คือมันดกมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะคะเพื่อนๆดู ความที่ดกมากๆดู โอ้
มันกำลังมันกัด
ขอเก็บก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปกินกันต่อนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆดูเป็นพวงเลยค่ะเพื่อนๆดู เป็นพวงเลยค่ะเพื่อนๆเก็บเป็นพวงๆเลย อันนี้ เดี๋ยวป้าขอเก็บ โอ้เพื่อนๆดู สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบเจอกันทางช่องรุ่งอรุณขนมจีนเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆวันนี้เรามาพบกันที่สวนหลังบ้านนะคะ อากาศตอนนี้คือมันร้อนก็จริงแต่ว่าเวลามีลมเย็นพัดมามันก็เย็นสบายนะคะเพื่อนๆ ข้างหลังจะเป็นไร่ยางพารานะคะเพื่อนๆวันนี้เราจะมากินอะไรกันเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะหลังจากที่เรา แบบเข้าดาวแล้วนอนดึกนะคะก็จะนอนยังไม่อิ่มกันเนาะผ่านมา2 คืน 2 คืนแต่ว่ามันก็ยังนอนไม่อิ่มนะคะเพื่อนๆวันนี้เราก็มีเมนูแก้ง่วงค่ะเพื่อนๆดู มะยมเป็นพวงๆเลยนะคะ มะขาม มะยมเก็บมาแบบ ขึ้นปีนกับน้องนิวนะคะมะขามก็ ให้ลุงปีนให้นะคะเพื่อนน้ำจิ้มก็มี2แบบนะ มี แบบเป็นแบบแห้งนะคะแบบพริกป่นอะ ข้าวคั่ว พริกป่นน้ำลายแตกแล้วเพื่อนๆแล้วก็มีแบบ อุ้ย ไม่ไหวแล้วค่ะ น้ำจิ้มมี2แบบนะคะทุกคนอร่อยทั้ง2แบบเลยเนาะ
มันเยี่ยมเยอะๆจ้า เอา แซ่บมาก
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวจี๊ดไหมเปรี้ยวขึ้นสมองไหม
อ๋อ คุณเหรอ ครับมาความ
โอ้ยน่ากินมากเพื่อนๆเนี่ยแหละนี่แหละคือเมนูหลังเข้าดาวของแท้เลย ถ้าเพื่อนๆอยากเรียกแบบว่าเรียกแบบ ความสดชื่นกลับมาเร็วๆนะหลังจากที่เข้าดาวมันเพลียมันเหนื่อยนะทุกคน เมนูนี้เลยค่ะขอเสนอเมนู มะยม เนี่ยมะยม กับมะขามเนี่ย ตาแจงคักๆเราต้องเบลอะ
อร่อยมากเลยค่ะ
<laughs>
สุดยอด
น้องเบลกินเปรี้ยว สุดยอด โอ้ชุดสวยนะนิวเนาะ สวยเลิศสแมนแตนเลยนะ
มันต่อ แซ่บมากของคนนี้ แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บห้าง
แก้ง่วงได้แบบ ชะงักเลยแหละตาแจ้งเลยแหละนะนิวตาสว่างเลยตาสว่างเลย ใครจะแบบไหนก็เอาด้วยป้าขอทดสอบก่อน น้องนิวก็ขอทดสอบเหมือนกันนะคะป้าเอาแบบนี้ น้องนิวก็จะเอาแบบนี้เหมือนกันเยิ้มๆเลยค่ะเพื่อน ไหนลองตกเกิน แซ่บมาก เอ๊ะ แล้วขึ้นแหละ ไหวไหมไหวอยู่ โอ้ อันนี้จะเป็น มันสุกนานอะมันจะแห้งแล้วอะ นี่ค่ะ แซ่บมาก เยิ้มๆเลย วันนี้อร่อยมากเลย แกะไม่ออกความที่มันแห้ง แซ่บมาก เม็ดเยอะเนื้อไม่ค่อยมีค่ะเพื่อน แซ่บหลายนะ ป้าชอบแบบน้ำอ่ะ ป้ากินลูกดิบดีกว่าแทะเม็ดไม่ได้อ่ะ ไม่ได้สุกอ่ะเนี่ย เนี่ยดิเจอละ โอ้ นิ้วดูว้าว เอาลูกดิบก่อน หนูจะไม่ยอมนะคะมัน หนูไม่ได้แข่งกับป้าหนูไม่ยอม สุดยอด มันหยดไปทั่วเลย น้องนิวไม่เคยน้องนิวจะกิน ลองดูนะคะ เอาเยิ้มๆเลย ว้าว แต่ไม่เป็นฝาดอะ ถ้าป้าไม่ติดว่าปวดฟันนะ ป้าเคี้ยวทีเดียวอะ โคตร เยิ้มๆจ้า
มันโคตรอร่อยอ่ะ แซ่บมาก แซ่บค่ะ
ยั่วๆจ้ะ
อร่อยค่ะแม่
ป้าเจอแต่เม็ดเหรอแบบเนื้อเขาจะบางมาก ไม่เป็นไหม
ลาสองค่ะทุกคนอะไรดี
เรียกพี่ FC กินด้วยเดี๋ยว
พี่เบียร์ค่ะมากินด้วยกันค่ะแซ่บมาก
ใช่ค่ะ แซ่บจริงๆเลย ป้ากินเนื้อมันหมดเลยเป็นไง
อร่อยมาก
ไปเม็ดดกโคตร โอ้ยมะยม ทุกคนดู สะออนหลาย เดี๋ยวป้าจะลองกินแบบ อันนี้เลย อันนี้ก็จะเป็น แบบ พริกป่นนะคะเพื่อนๆกินได้เลย วันนี้แซ่บมาก แซ่บว่ะ
วันนี้แซ่บนะคะแซ่บกระดอกกระเดียแซ่บค่ะแซ่บแน่แซ่บสุดยอดไปเลยค่ะวันนี้ มากินกันเลยค่ะทุกคน
เบลเคยได้ไหม ไม่เยอะ
ยับ
มาถามหน้า เพื่อนๆดู ยั่วๆจ้ามะยมยั่วๆจ้า เพื่อนๆดู ยั่วๆจ้า
ยั่วขนาดนี้เนี่ยแซ่บบอก
จุ่มเข้าไปเลยนิว
วันนี้จะแซ่บไหมมาลองดูกันนะ
โอ้ น่ากินมากเลย คือ เดี๋ยวขอเอาใบนี้ก่อนป้องกันมันหยด ขอด้วยคน สุดยอด
วันนี้จะแซ่บนะคะทุกคน วันนี้อากาศสบายดีมาก
แซ่บมากค่ะทุกคน อร่อยอ่ะ แซ่บมาก แซ่บนี้เหรอ
แซ่บค่ะแซ่บแน่ค่ะทุกคน
แซ่บกระดอกเนี่ย
แซ่บมาก
ไม่มีเม็ดก็มีนะนิวเนาะเม็ดเยอะอ่ะ
วันนี้แซ่บค่ะทุกคนวันนี้ แซ่บมากทุกคน
มะยมยั่วๆจ้า
<laughs>
เม็ดเยอะขอลูกดกๆลูกใหญ่ๆดีกว่าเนื้อเยอะ สุดยอด กล้ากินเพียวๆเหมือนป้าไหมฮะเพียวๆแบบไม่ต้องใส่น้ำจิ้มอ่ะเฮ้ย ใส่กินได้ใส่ไหม อร่อยนะป้าเบิ้ลสองอ่ะ เอ้ยมากเลย วันนี้แซ่บมาก คือเม็ดเยอะอ่ะ แซ่บมากค่ะทุกคน ขั้นสุดยอดเลยอร่อยมาก มะยมสุกก็มีนะไหนของน้องเบลกินอะไรเบลกินมะขาม ใส่ยั่วๆเลย น้องเบลจะกินยั่วๆอันน้องนิวกินลูกดิบอ่ะใช่ค่ะ เยอะๆค่ะ แล้วป้าจะกินสามลูกแบบ ยั่วๆฉ่ำๆเยิ้มๆเลย ตาแจ้ง ตาแจ้งหูเลย พี่น้อง เขาดาวมา อุ้ยอันนี้ลูกเล็กเม็ดต้องเยอะไม่เอาดีกว่า เอาสุกๆดีกว่า โอ้ดูมือป้ามีแต่น้ำพริกอ่ะ แซ่บมากทุกคน
ตอนนี้น้องเบลก็ขอตัวนะคะเพื่อนๆน้องเบลวิ่งหนีก่อนจบคลิปเนาะ น้องเบลบอก ไม่ไหวแล้วค่ะ ก่อนที่เอาเป็นว่า เดี๋ยวก่อนที่เราจะจบคลิปเราก็กินอีกสัก กินท่าเด็ดๆสัก คนละ อ่ะนิวเลือกเอาจะเอาพวงไหน ก่อนที่จะลากันไปนะคะเพื่อน
ไม่เอาดิ
ๆป้าเอาพวงเนี่ย
เอาพวกนี้ก็ได้
พวงนี้ ฉ่ำดีอ่ะ อันนี้มันมีแต่เม็ดน่ะป้าปวดฟันกินไม่โอเค นิวจะเอาน้ำจิ้มอะไร
มันจะมี
ป่ะ เอาเลย อ่ะ จุ่ม เบลมาอีกไหมอิ่มยัง อิ่มแล้วก็ไม่เป็นไร มาค่ะเพื่อนๆมะยม ยั่วๆค่ะ
อืม
แบบ ไหล
ไม่แสบปากเหรอ พริกเต็มปากอ่ะ
จะแบบไปจะแบบ สนุกไปนี่นะ
ไม่ ถ้าป้าฟันดีอ่ะป้ากินทั้งเม็ดอ่ะ ป้าปวดฟัน เอาเป็นว่าขอจบคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เหลือเยอะเลยเนาะ ถ้าชอบก็
กดไลค์
ฝากช่องรุ่งอรุณขนมจีนด้วยนะคะก็อย่าลืมช่วยกัน
กดไลค์กดแชร์
กดติดตาม
กดติดตามให้น้องนิวด้วยนะคะ
จ้าขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ